สวัสดีค่ะ พบกันในสวนอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็จะพามาดูบอนสีในสวนนะคะ วันนี้ฝนตกนะคะ บรรยากาศในสวนดีมากเลยนะคะ อากาศเย็นร่มรื่นดีมากเลยค่ะ ถ่ายให้ดูนะคะ บริเวณรอบๆสวนนะคะ บริเวณในสวนนะคะ เพราะว่าฝนเพิ่งตกเสร็จไปใหม่ๆเลยนะคะ เพิ่งจะหยุดไปนะคะ อันนี้สดชื่นกันใหญ่นะคะ อันนี้ตะละแม่กุสุมานะคะกำลังแตกพุ่มแตกฟอร์มดีมากเลยนะคะ แม่ค้าขยายไว้นะคะ แยกหน่อออกมานะคะ จะให้เขาเป็นพุ่มสวยนะคะ ตรงทางเข้าสวนนะคะ อันนี้วันนี้ก็มีบอนมาไม่มากเท่าไหร่นะคะ ก็จะพามาชมบอนสีไซส์ที่แบ่งขายในวันนี้นะคะ ตัวแรกเลยนะคะ ก็คือหลวงปู่ใหญ่นะคะ เป็นบอนกาบนะคะ แข้งไม่หลุดนะคะ กัดสีดีมากเลยนะคะ อันนี้รากเดินดีทะลุแล้วนะคะ แม่ค้าปล่อยอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะคะ ไซส์นี้ฟอร์มนี้เลยนะคะ หลวงปู่ใหญ่นะคะ หรือใครจะบอกว่าเอาต้นในคลิปเลย อย่างนี้ก็ได้เลยนะคะ อันนี้สวยมากเลยนะคะ โตขึ้นนะคะ ดูค่ะ หลวงปู่ใหญ่นะคะ ต่อมาจะเป็นศิลานักปราชญ์นะคะ ในส่วนของศิลานักปราชญ์นะคะ จะเป็นหน้าดั้งเดิมนะคะ หน้าดั้งเดิม อันนี้ก็ เป็นหน้านี้นะคะ ศิลานักปราชญ์นะคะ อันนี้ก็คือเขาก็เริ่มจะมีหน่อแล้วนะคะ แม่ค้าปล่อยอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะคะ ศิลานักปราชญ์นะคะ นี่ค่ะ ศิลานักปราชญ์นะคะ อยู่ในกระถางหกนิ้วนะคะ รากเดินดีทะลุแล้วนะคะ ต่อมาก็จะมาเป็นเพชรเจ็ดสีนะคะ เพชรเจ็ดสีนะคะไซส์นี้ฟอร์มนี้นะคะ ในส่วนของเพชรเจ็ดสีนะคะ อันนี้ก็ใหญ่เหมือนกันนะคะหนึ่งร้อยบาทนะคะ อันนี้ด่างมาแล้วนะคะกำลังจะเริ่มกัดสีนะคะเอ่อคลิปนี้จะไปไวหน่อยนะคะ เพราะว่ารู้สึกว่าเริ่มจะมีละอองฝนลงมาอีกแล้วนะคะ <laughs> แล้วก็จะมีอาจารย์จูนะคะ อาจารย์จูนะคะ นี่ค่ะหนึ่งร้อยบาทนะคะ แล้วก็จะมี สีบุรีรัมย์นะคะ สีบุรีรัมย์ค่ะ อ๋อ พอ พอยกสีบุรีรัมย์ขึ้นมาเห็นมีต้นหญ้าอยู่บนกระถางนะคะ นึกได้นะคะ ใน อ่า รู้สึกว่าจะคลิปก่อน ก่อนหน้านี้นะคะ มีลูกค้าท่านหนึ่งนะคะว่า เอ่อ รับสมัครพนักงานถอนหญ้าหรือเปล่านะคะ <laughs> อันนี้ เอ่อ แม่ค้า ก็ ก็พยายามที่จะถอนหญ้าออกเหมือนกันนะคะ แต่แม่ค้าทำคนเดียวบางทีมันก็ทำ คือ คือถอนอยู่ฝั่งโน้นฝั่งนี้ก็เริ่มมีหญ้าอีกแล้วอย่างนี้นะคะ เพราะหญ้าคือเป็นตัวเช็คความอุดมสมบูรณ์ของดินนะคะ ถ้ามีหญ้าขึ้นมาก็แสดงว่าดินก็อุดมสมบูรณ์อย่างนี้นะคะ อันนี้ก็คือเป็นความคิดส่วนตัวของแม่ค้านะคะ อ่า ต่อมาก็ จะมีในส่วนของจังหวัดอุดรนะคะ จำจังหวัดอุดร อันนี้หนึ่งร้อยบาทนะคะ จังหวัดอุดรนะคะ โตแล้วนะคะ ถ้าเออจังหวัดอุดรนะคะ แม่ค้ามีกระถางสี่อยู่นะคะ ก็แต่ว่าจะอยู่อีกส่วนหนึ่งนะคะ อยู่ตรงส่วนอีกส่วนหนึ่ง วันนี้เวลาน้อยก็คงไม่ได้พาไปดูนะคะ จังหวัดอุดรถ้าเป็นกระถางหกนิ้วแม่ค้าปล่อยอยู่ที่หนึ่งร้อยนะคะ ถ้าเป็นกระถางสี่นิ้วห้าสิบบาทนะคะ แล้วก็จะมีม่วงมงคลนะคะ ม่วงมงคลนี้เป็นบอน สีม่วงนะคะ เป็นบอนสีม่วงนะคะ นี่ค่ะ ไซส์นี้ฟอร์มนี้นะคะ แม่ค้าปล่อยอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะคะ เป็นสีม่วงทั้งใบเลยค่ะ แล้วก็ อันนี้ก็ จะ อ่า เดี๋ยวดู ดูชมหน้าไม้ไปดูก่อนนะคะ ฝนก็เริ่มจะกระจายเม็ดลงมาเรื่อยๆนะคะ แต่ก็อ่ายังพอยังพอดูได้อีกนิดนึงนะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของแววมายุรานะคะ แววมายุรานะคะ กระถางหกนิ้วนะคะหนึ่งร้อยบาทนะคะ ถ้าเป็นกระถางสี่นิ้วห้าสิบนะคะ แล้วก็ จะมีในส่วนของนางพริ้วนะคะ นางพริ้วนะคะ อ่า กระถางหกนิ้วนะคะหนึ่งร้อยบาทนะคะ นางพริ้วรากเดินดีทะลุแล้วนะคะ ไซส์นี้ฟอร์มนี้ต้นสูงเหมือนกันนะคะ สูงประมาณหนึ่งไม้บรรทัดนะคะ อันนี้คือเป็นนางพริ้วนะคะ นางพริ้วนี่แม่ค้าก็มีอยู่หลายกระถางเหมือนกันนะคะ ถ้าสนใจก็ลองทักทายกันมาดูนะคะ แล้วก็จะมี ในส่วนของพระยานาคราชนะคะ พระยานาคราชนะคะหนึ่งร้อยบาทนะคะ นี่ค่ะ เออสงสัยจะได้รับสมัครพนักงานมาถอนหญ้าจริงๆนะคะ <laughs> <laughs> อันนี้พญานาคราชนะคะหนึ่งร้อยบาทนะคะรากเดินดีทะลุแล้วนะคะ ในลูกค้า เอฟ มาเดี๋ยวแม่ค้าถอนให้ก่อนส่งไปอยู่แล้วนะคะแล้วก็จะมีในส่วนของหนุมานเชิญธงนะคะหนุมานเชิญธงหนึ่งร้อยบาทนะคะในกระถางหกนิ้วนะคะ หนึ่งร้อยบาทค่ะ แล้วก็ จะมีอาทิตย์อุทัยนะคะอาทิตย์อุทัยนะคะกระถางสี่นิ้วห้าสิบบาทนะคะ แล้วก็จะมี คุณหญิงนะคะคุณหญิงแม่ค้าผ่าจากเจ้าสาวนะคะ พอดีไซส์ใหญ่ฟอร์มใหญ่หายหมดเลยนะคะในกระถางแปดกระถางสิบนะคะมีลูกค้ามารับไปตั้งโชว์นะคะตามร้านอาหารนะคะอันนี้ก็คือเป็นเหลือแค่กระถางหกนิ้วนะคะแม่ค้าปล่อยอยู่ที่ห้าสิบบาทนะคะ สำหรับการส่งนะคะแม่ค้าส่งแบบเหมาเหมาห้าสิบบาทนะคะสั่งกี่ต้นก็ ส่งห้าสิบบาทนะคะค่าส่งขอค่าส่งห้าสิบบาทนะคะที่สวนไม่มีปลายทางนะคะขอคนที่พร้อมโอนนะคะสั่งวันนี้นะคะแล้วลูกค้าโอนมาวันนี้แม่ค้าส่งให้พรุ่งนี้เลยนะคะแล้ววันนี้เราก็จะมาปิดกันด้วยพรพระร่วงนะคะพรพระร่วงกระถางหกนิ้วหนึ่งร้อยบาทนะคะ นี่ค่ะ พรพระร่วงนะคะที่สวนมีจำนวนเยอะนะคะเป็นไม้โทนโทนมืดเลยค่ะยิ่งโตยิ่งสวยอันนี้รากเดินดีทะลุทะลุแล้วนะคะ นี่ค่ะพรพระร่วงนะคะ อ่าสำหรับคลิปนี้นะคะ แม่ค้าก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ